อ่านะครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้โหวันนี้ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปลงร้านนานแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ แล้วก็แบ่งปันนะครับ พระเครื่องนะครับพระเครื่องสายมูนะครับ สายมูเตลูนะครับ นี่เผื่อใครชื่นชอบนะครับ เอามาแบ่งปันให้บูชากันนะครับ เป็นอีก สายหนึ่งนะครับเป็นอีกพระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมเอามา เช่าบูชานะครับมาสายพ่อค้าแม่ค้านะครับ แปะโรงสีนะครับ หรืออาจารย์โง้วกิมโคยนะครับนี่ครับรุ่นชนะจน แปดแปดแปด นะครับ ออกวัดศาลเจ้านะครับนี่ออกวัดหลักเลยนะครับ ปี หกหก นะครับ ปีที่แล้วนะครับ นี่สวยมากครับเหรียญรุ่นนี้ก็เอามาแบ่งปันกันถูกๆนะครับ เรียกว่าราคาขาดทุนกันเลยทีเดียวนะครับ ได้มาเหรียญละน่าสองร้อยครับอันนี้เลี่ยมมาองค์ละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แต่แบ่งปันให้นะครับองค์ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ รุ่นนี้นี่ อ่าก็เป็นพระเครื่องนะครับที่เหมาะสำหรับ พ่อค้าแม่ค้านะครับอ่าสายค้าขายนะครับ สายบูชานะครับ อ่าทำ ธุรกิจนะครับอ่าเจรจาต่อรองนะครับ จะชอบนะครับนี่แปะโรงสีนะครับ ยอดนิยมนะครับ สวยมากนะครับนี่รุ่นชนะจน แปดแปดแปด นะครับนี่รุ่นชื่อรุ่นนี้ก็เลขสวยมากนะครับ อันนี้ก็เลี่ยมให้ทุกองค์นะครับเป็นเลี่ยมไมคอนให้ทุกองค์ครับ นี่ด้านในน่าจะเป็นกันน้ำให้แล้วนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปเลี่ยมเอง อันนี้น่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับกระไหลเงินพ่นทรายลงยาแดงนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับนี่ครับหน้าอาแปะนะครับ นี่ครับ อ่ากระไหลเงินพ่นทรายครับเป็นขาวๆเลยนะครับนี่ครับ ด้านบนก็จะเขียนว่าอาแปะโรงสีนะครับนี่ครับอันนี้เป็นองค์อาแปะนี่ก็จะ ทาลงยานะครับลงยาตรงเสื้อด้วยนะครับนี่ครับมีอักษรจีนนะครับ สวยมากนะครับขอบ รู้สึกรุ่นนี้จะทำมาเป็นขอบหมดเลยนะครับขอบทุกเนื้อเลยนะครับชนะจน แปดแปดแปด นี่ครับนี่ครับขอบ สวยมากนะครับลงยาเอกลักษณ์นะครับเหรียญอาแปะโรงสีนี้หลายๆรุ่นจะชอบลงยาแบบไม่คุยพื้นนะครับเออสังเกตมาหลายรุ่นนะครับ เหมือนว่าเป็นจุดขายของ เหรียญเซียนแปะเลยนะครับนี่ครับสวยมากนะครับใครชื่นชอบนะครับด้านหลังครับนี่ด้านหลังจะเป็น ทำเป็นยันแบบนี้เลยนะครับโอ้โหทุกรุ่น นี่ครับฟ้าประทานพรนะครับด้านหลังจะเขียนว่าฟ้าประทานพรนะครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้จะ ส่อง ซูมยากนิดหนึ่งนะครับซูมไม่ค่อยโฟกัสนะครับเพราะว่าอยู่ในกรอบนะครับทุกองค์เลยนะครับนี่ครับ ฟ้าประทานพรวัดศาลเจ้านะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับสองห้าหกหกนะครับ ใครที่เล่นสายเซียนแปะก็จะรู้นะครับวัดศาลเจ้านี้วัดหลักที่ออกเซียนแปะอยู่แล้วนะครับ อ่าอันนี้เลขโค้ดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ กระไหลยาแดงนะครับมากระไหลชุบ เอ้ยไม่ใช่กระไหลพ่นทรายนะครับยาแดงนะครับก็ มีสององค์นะครับมาแบ่งปันกันนะครับนี่ครับสวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับมาองค์นี้นี่ เดี๋ยวผมลงข้อมูลไว้ให้นะครับว่าองค์ไหนเนื้อไหนเลขไหนครับจะได้เลือก เลขโค้ดที่ต้องการเลยนะครับเลือกองค์เนื้อที่ที่ต้องการเลยนะครับนี่เลี่ยมให้ทุกองค์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งครับองค์นี้ กระไรยาแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นกระไรเงินอ่าพ่นทรายเหมือนกันนะครับนี่กระไรเงิน พ่นทรายยาน้ำเงินนะครับนี่ครับสวยมากนะครับ โอ้โหแสงก็จะขาวๆหน่อยนะครับองค์พระนี่จะเป็นขาวๆเลยนะครับ ขอบชนะจนก็ลงยาแดงนะครับนี่ขอบลงยาแดงนะครับ นี่ครับองค์นี้ทาสีเสื้อมาสีแดงนะครับสวยมากนะครับ นี่ครับโอ้โห สวยนะครับเป็นเอกลักษณ์มากนะครับรุ่นนี้นี่ นี่ครับเลี่ยมให้ทุกองค์นะครับ ดูนะครับอันนี้เลขโค้ด สองสามสามนะครับนี่สองสามสามนะครับนี่นะครับ สวยมากนะฟ้าประทานพรเหมือนกันนะครับโอ้ย อันนี้เทียนกัวหรือหกนะครับนี่เทียนกัวหรือหกนะครับเขียนด้านบน สวยมากนะครับ นี่เลี่ยมไมคอน ไม่ต้องไปเยี่ยมเองนะครับใครไม่สะดวกนะครับมาเช่านี้ได้เลยนะครับ ราคาผมขาดทุนเลยนะครับอันนี้เก็บมาบูชามาพอสมควรเลยนะครับมานานแล้วนะครับ เพราะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับใช้ดีนะครับใช้ดีนะครับอาแปะ ขายดีนะครับอันนี้ก็เอามาแบ่งนะครับ เลี่ยมไว้ให้ตั้งนานแล้วนะครับนี่ครับ สวยเลยนะครับ กรอบแบบนี้น่าจะเลี่ยมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเนี่ยครับ เลขเจ็ดสามหกนะครับวงนี้เลขเจ็ดสามหกนะครับนี่ครับ สวยมากเป็นยาน้ำเงินนะครับนี่ครับ โอ้โหใครพ่อค้าแม่ค้า ใครชอบสีน้ำเงินนะครับสีประจำวันเกิดนะครับ อันนี้ก็แบ็คโรเดียมนะครับนี่ครับเนื้อนี้สวยมากนะครับเป็นเนื้อที่ผมชอบมากของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเซตนะครับนี่เซตแบ็คโรเดียมองค์เงินแล้วก็แบ็คโรเดียมองค์ทองนะครับนี่เงินทองนะครับซื้อไป เช่าไปคู่กันเลยนะครับสวยมากนะครับ เป็นเนื้อที่ทำมาโอ้โหเอกลักษณ์แล้วก็สวยมากนะครับของรุ่นนี้นะครับ แบ็คโรเดียมองค์เงินนะครับนี่ นี่ครับเขาก็จะเป็นผิวอ่าเงินเงินนะครับองค์เป็นเงินแล้วก็ลงแบ็คลงสีดำนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อพระ การลงยา ที่นิยมในสมัยใหม่ครับพระเครื่องสมัยใหม่นี่ชอบทำกันโอ้อันนี้น่าจะเป็นรอยลานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมส่อง ว่าทุกรุ่นหรือเปล่านะครับ อ๋อองค์อื่นไม่มีนะครับเนี่ยเดี๋ยวเช็คให้นะครับ เดี๋ยวองค์นี้ไม่ปล่อยดีกว่านะครับองค์นี้สภาพไม่สวยนะครับ นี่ครับมีลานนะครับ พระไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้เอาไว้ก่อน อ่าครับแบกองค์เงินก็จะเหลือองค์เดียวนะครับ เออนะครับ ก็จะเป็นเลขโค้ดสองสี่สองนะครับองค์นี้นี่สวยมากนะครับ นี่เลขโค้ดสองสี่สองโอ้โห ดูครับการดูตัวอักษรนะครับนี่ครับ ตั้งใจทำนะครับนี่เนื้อแบบนี้นี่โหลงสวยมากนะครับเผื่อใครชอบเงินเงินครับรู้สึกจะเหลือองค์เดียวแล้วครับอีกองค์ไม่สมบูรณ์นะครับนี่แบ็คโรเดียมองค์ทองนะครับ ยอดนิยมมากๆนะครับโอ้โหเคย เคยเอามาลงร้านเมื่อตอนออกใหม่ๆนะโอ้ขายดีมากนะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับ นี่ครับองค์ทองนี่เจนแบ็กเหมือนกันครับแต่องค์จะเป็นทาสีทองนะครับนี่ครับ อาแปะโรงสีนะครับนี่ครับ ใครชื่นชอบนะครับ แบ็กองค์ทองนะครับ สวยมากนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ กรอบทองนะครับ <laughs> ทองเป็นไมคอนนะครับ อ่าเลขโค้ดนะครับเลขโค้ดองค์นี้จะเป็นสามสองสามนะครับอ่าไปเลือกเช่าหากันได้ครับ เลขสามสองสามครับนี่ครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับนี่ครับอืม อ่านี่ครับมีเยอะเลยนะครับองค์ทองนี่มีน่าสามสามองค์สามสี่องค์นี่แหละครับ นี่ครับอันนี้ เลขโค้ดสองแปดสองนะครับอ้าว อันนี้เท่าไหร่นะสองสามสองสามนะครับ นี่ครับองค์นี้เป็น สองแปดสองนะครับเลขสวยเลยนะครับโอ้โห เก็บไว้แต่เลขสวยๆนะครับนี่ พระราคาไม่แพงนะครับผมก็แบ่งไม่แพงนะครับแบ่งตามราคาตลาด ถูกกว่าตลาดด้วยซ้ำถ้ารวมเลี่ยมนะครับผมขาดทุนค่าเลี่ยมนี่แหละนะครับ เก้าสี่ห้านะครับนี่เลขโค้ดนะครับสวยมากเก้าสี่ห้า นี่ครับแบ็คองค์ทอง แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับนี่ครับองค์นี้โอ้นี่ไม่ได้แกะสีนี่อันนี้เลขเด็ดเลยเลขสิบตัวเดียวนะครับ ใครชอบก็เช่าเลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ใครที่คิดว่าแพงผ่านได้นะครับเลขสิบนี่ครับโอ้โหใครเกิดวันที่สิบแนะนำเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าคนไหน เกิดวันที่สิบนะครับนี่แนะนำ อันนี้ไม่ได้เอาออกจากซีลนะครับนี่ผมห่อให้แบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับองค์ทองนี่เงินทองนะครับ เช่าไปคู่กันเลยนะครับทองแล้วก็เงินเงินทองนะครับ โอ้สวยมากแบ็คโรเดียมรุ่นนี้หรือไม่ก็เช่าลงยาก็มีแค่สองสีให้นะครับก็สีแดงแล้วก็น้ำเงินนะครับ อ่านะครับมาแบ่งปันกันครับ นี่ครับกล่องเขานะครับมีกล่องเดิมทุกองค์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ อ่าไม่ต้องไม่ใช่แบบโอ้ปล่อยแต่พระ อ่าเหรียญกับกรอบนะครับนี่ มีกล่องเดิมให้นะครับกล่องเดิมของเขามาทุกองค์นะครับอ่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ นี่ครับแปะโรงสีนะครับ กล่องสีเหลืองๆนี้เลยนะครับ ใครชอบก็เช่าได้นะครับเอาแบ่งปันราคาเบาๆนะครับ โปรโมชั่นเลยนะครับพระแท้ด้วยรับประกันแท้นะครับออกวัดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเช่าพระร้านนี้ประกันแท้ให้ทุกรุ่นทุกองค์นะครับไม่แท้คืนเงินได้นะครับสำหรับร้านผมนะครับ ราคาเบาๆขาดทุนแบบนี้ต้อง รีบแล้วนะครับนี่สำหรับใครพ่อค้าแม่ค้าสายนักธุรกิจนะครับควรมีนะครับอาแปะโรงสีนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบเนื้อไหนสีไหนเลขโค้ดไหนก็รีบเช่ารีบจับจองนะครับ TikTok Shopee แล้วก็ Lazada นะครับเช่นเดิมนะครับนี่ครับสวยเลยนะครับอ่าใครชื่นชอบก็เช่าได้นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ใน ปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับอ่าครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณมากครับ